โยงได้แล้วนี่
โยงได้แล้ว เออนั่นแหละเอาลูกงอออก ถ้าเอาออกเลยลูกงอน่ะไม่เอาไว้หรอก
ฮะ
นั่นแหละ กิ่งนั้นแหละเอาเหลือไว้สามลูก ลูกบนสุด นะ ลูกงอเอาออกไปเลย
โอ้นอนที่นี่
เออนั่นแหละที่มือเนี่ย เอาพี่ฉีดยาไว้แล้วแหละไม่เป็นไร
เยิ้มแล้ว
อืม
สี
เอา <laughs> พอดีมันอยู่ง่ามพอดี โอ้สวยงาม
เอาออกเลย
เฮ้ยไม่
นอน
ไม่เอาเอาไว้ก่อน
ตัดแล้ว
โอ้ย ตายเลย
จะดูซะก่อนจะดูซะก่อน
เออนั่นแหละ อ่าที่มือนั่นแหละเออ
เวลามันมีหมวกมันจะหลุด
เออนั่นแหละลูกเล็กอ่ะ เอาไว้ก่อนเออ
เอาขึ้นมา
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไม่เป็นไรเอาลูกบน อ่าลูกบนเอาออกไปเลย โอเคแค่นั้นแหละ โอ้เสียดายไหม สวยอยู่นะเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเนาะหนูเนาะ ดูดิกลมบล็อกเลย อ่ะแค่นั้นแหละ
แล้วจะว่านอนมัน